สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวรั้วชาวสวนทุกคนค่ะ ชาวอีสานบ้านเฮาเนาะมื้อนี้เฮาเอาบุญข้าวสากมาให้ทุกท่านได้เบิ่งค่ะ นี่คือประเพณีบุญข้าวสากของเฮาค่ะ ทุกคนได้เอาข้าวสากที่เฮ็ดแล้วจาก ครัวเรือนของเฮามาร่วมกันอยู่ที่วัดนะคะ เอามาให้พระเพิ่นได้ เฮ็ดกองบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเฮานะคะเพิ่นจะหดน้ำมนต์นะคะหดน้ำมนต์ให้กับ อันบุญข้าวสากนะคะกองข้าวสากของเฮานะคะ หลังจากนั้นพี่น้องไทบ้านของเฮาก็จะเอาพวกข้าวสากนะคะ ที่ห่อไป
นำกันเอาแม่คือบ่จุดเทียน
เอาพวกอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นี่มาแจกมาจ่ายนะคะ
นี่เออมีเทียนอัน
มายายเขาเอิ้นว่ายายข้าวสากเด้อค่ะ
กินโลด โอ้ห่อเขา
อยู่ในลานบริเวณวัด แต่ละหมู่บ้านนะคะ เพิ่นก็จะเปิดออกแบบนี้แหละค่ะ ให้อัน ผีให้หยังที่เพิ่นอยู่ในวัดหรือ บรรพบุรุษของเฮาได้มาอยู่มากินเอาไปอยู่ไปกินนะคะ นี่คือการยายข้าวสากของประเพณีอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ เมื่อยายเสร็จแล้วนะคะเอาว่างไว้เสร็จแล้วก็จะพากันนั่งรอค่ะ
ฝันวางใดจังวางสันมุเจ้าคือฝันแม่น
รอให้พระเพิ่นอัน เพิ่นจะตีกลองเป็นสัญญาณนะคะ ให้เฮาเก็บนะคะให้เฮาเก็บพอเก็บแล้วเฮาก็จังเอาไปใส่น้ำเรือกสวนไรหน้าของเฮานะคะ
เออ มานั่งอยู่หันแม่บัดนี้
ตอนนี้นั่งถาอยู่ยายแล้วแล้วนะคะนั่ง ค่ะหลังจากพระให้สัญญาณเก็บข้าวสากแล้ว
อืม
ทุกคนก็จะเก็บเอาใส่กระตาของตัวเองเอามาไว้ให้ อัน ยายไว้อยู่ทงอยู่ทานะคะ อยู่ตามให้ตามหน้าของตัวเองนะคะ ว่าเฮาไปทำมาหากินอยู่ทางใดเฮาก็จะเอาข้าวสากไปยายบริเวณแถวนั้นเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในเรือกสวนใดไร่นาของเฮาตรงที่เฮาทำมาหากินนะคะ เพิ่นได้กินนะคะ เป็นการเลี้ยงผู้ที่เพิ่นเฝ้าดูแลรั้วสวนของเฮานะคะ เมื่อเพิ่นได้กินอุดมสมบูรณ์เพิ่นจะส่งผลให้ผลผลิต ของสวนของนาของเฮาได้งามคือกันนะคะ ได้ อันผลผลิตดีล่ะค่ะ สมกับเพิ่นได้อยู่ได้กินอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่คือประเพณีที่เฮาเอามาเฮ็ดสืบทอดกันมานะคะเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ทางใดเฮาก็เอาไปยายไว้ล่ะค่ะ ไปยายไว้นะคะ
ใจใหญ่
นี่คือบริเวณที่ทำงานนะคะเฮาก็มายายข้าวสากไว้
อิ่มน้ำสำราญอย่าอึดอย่าอยาก
เพื่อให้เพิ่นได้อยู่ได้กินนะคะจะผู้เพิ่นอยู่นำบริเวณดูแล อัน ที่เฮาไปทำมาหากินล่ะค่ะ นี่คือป่ายางใหญ่ที่เฮาเอามายายไว้นะคะ ก็เอามาให้เพิ่นได้อยู่ได้กินนำพอเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็สิดูแลเรือกสวนของเฮาสวนยางของเฮาให้ผลผลิตของเฮาได้ดีนะคะ เพิ่นจะซอยดูแลนะคะ นี่คือ ก้นอีกอย่างหนึ่งที่เฮาเฮ็ดกับชาวสวนชาวรั้วชาวสวนในทางภาคอีสานของเฮาที่เอามาเฮ็ดมาทำแล้วก็มาเผยแพร่มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนะคะ บางคนเพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำเพิ่นก็สิได้เอาไปเฮ็ดคือกันนะคะ ทางสวนของมีกินมีใช้จะเฮ็ดแบบนี้อยู่ทุกปีทุกปีอยู่ตลอดนะคะ มันจะซอยให้ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตของเฮานะคะ กับรั้วกับสวนของเฮานะคะ ได้ผลผลิตดี อ่า เศรษฐกิจก็จะดีเงินเข้ากระเป๋าของเฮาก็จะหลายไปนำนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เฮาเฮ็ดในทางภาคอีสานของเฮา ชาวอีสานของเฮาจะบ่ลืมในแต่ละปีแต่ละปีในช่วงบุญข้าวสากเด้อค่ะ